เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่
วันนี้เราอยู่กับเกม
ROV
rov นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Toro support นะครับผม เดี๋ยวปรับค่าเซตไปที่ใกล้สุดก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราก็เจอกิลกอดป่านะครับ ตัวทำลายป้อมนะครับ แต่เอามาป่าแบบนี้ก็
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
เก็บกับคีปป่ามันก็น่าจะได้เยอะนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แฮเตะเขาอะไรวะเนี่ย เอาดิ แล้วตีมีเวทนะครับ
ระวังเขาของข้าให้ดี
คือเราได้ first blood มาครับ น่าจะได้อีกหรือเปล่า
An ally has been defeated.
ชุนละมุนกันน่าดู
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
เซลฟิชยังไม่สี่นะ เอาดิ มาดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> ก็เดือดแม่งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ โอ้โห เกมนี้มีหนุก เกมนี้มีหนุกบอกเลย เราไปอยู่กับ carry ก่อน
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
เดี๋ยวเมธมาเติมนะตานี้เราน่าจะดันมังกรไว้นะครับ
โจมตี Abyssal Dragon
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated. ถอยไปให้หมดพระทิ้งดุมาแล้ว
Dragon has been
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
Slayer has
ตอนนี้เราน่าจะออกเลยดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทั่ว
An ally has been defeated.
เขาโลหมดนะ
An enemy has been defeated.
เออ ยื้อไว้ให้สุดๆนะ <laughs> โอ้โห
Been defeated.
แต่ใส่หนักใส่นัวกันจริงๆ
Defeated.
เซลฟิตรอดป่ะเพื่อน รอดอยู่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จดจำเทลอานัสไว้ให้ดี
ผมขอออกล้างแล้วกันนะครับ จะได้กันวีล่าอะไรได้เลย กันสตัน คือขนาดหนึ่งก็น่าจะดีซุปเปียงเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
เอาแล้วยังไงโอ้โห
An ally has been defeated.
อย่า มาแย้มกับกระทิง
คีบล่างไงครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่าจะยังไม่แตกนะป้อม แต่ว่าเขาได้เงินอยู่นะอย่างเงี้ยเพราะป้อมมัน
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
damage มันลดอะ
An ally has been defeated.
โหแล้วข้างบนโดนอีก โหแล้วตรงกลางเป็นไงเอาดิ หมด skill นะวีล่าเรียบร้อย
Ultimate.
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your tower has been destroyed.
carry เราไปไหนวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
โจมตี
ไปดีกว่าเพื่อน
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของ
ถอยดิ
An
ข้า
โอ้
ally has been
ถอย
โห
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
defeated. Shut down.
เพื่อนเรานี่จะบู๊อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ mage เราน่าจะกัน creep ได้เดี๋ยวผมน่าจะมี skill ดักอยู่
หลีกไป ได้เวลา
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ไหวจริงๆต้องเคลียร์ creep นะ นี้เราน่าจะได้นะได้ตัวหนึ่งอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหไม่ได้อะ
Has been destroyed.
แล้ว mage เขามาเติมเรียบร้อยอย่างนี้
An ally has been defeated.
ทีมเรายังเฮ้ยเดินไม่พร้อมกันอยู่นะ ยังไงจังหวะนี้เยอะ
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ
ฝากดูแลป้อมด้วย
โหแล้วกลางไม่มีคนเข้านะผมต้องมายืนชนให้ก่อน เดี๋ยวเราเสียนะ เขาคิวกอดด้วยไง จะลอยป้อมอย่างเดียว
An enemy has been defeated.
ถอยไปให้ หมด กระทิงดุมาแล้ว
An enemy has been defeated.
รวมตัว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Shut down. Your team has destroyed a tower.
ข้างบนไม่มีใครเคลียร์แล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been
สวย
แม่ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากิน
defeated.
เอาแล้วมีบน
มังสวิรัตินะรู้ไหม
ใครอยู่ทำเลนบนวะ แล้วอดูอินไปยืนกับ เอลสูด้วย เอลสูจะมีตังค์ไหมครับ แล้วกลางจังหวะนี้
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
โอเคน่าจะเคลียร์คีปได้อยู่
กระโดดทุบ
Enemy ultimate.
ระวังเขาของข้าให้ดี
ก็มาดิ
An ally has been defeated.
กลางคีปเข้า
หลีกไป ถอยไปให้หมดพระทิ้งดุมาแล้ว
ล่างก็แย่นะ
ชั่ว
เคลียร์ creep เลนมังกรที รีบไปกันป้อมก่อน เคลียร์เลนก่อน
An enemy has been defeated.
เคลียร์กลางก่อนไหมเพื่อน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ช่วยดู กาลี
ได้เวลา หมดขยี้
โอ้โห เราไม่ได้ไงวันนี้
Onslaught.
damage ไม่พอนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันหมด skill แล้วเพื่อน ตีก็ไม่มีแล้ว ยังไง โอ้โห ทำอะไรกันดูดิ เอาดิ เอา
สัญญาณเน็ตมีสัญญาณเน็ตมีปัญหา
สวย เอาแม่งดิ
An enemy has been defeated.
มีปัญหา
An ally has been defeated.
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
มีปัญหาไหมครับ
จดจำเทลอานัสไว้ให้ดี
Holy Dragon has been defeated.
อิกราซิลให้พลังแก่พวกเรา
เหลือจะเกลื่อนนะ โอ้โห แล้วบน ยับไปบอกเลยป้อมเราอะ
ป้อมเลนกลาง
An
เรียบร้อย
ของเราถูกโจมตี
ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
เรื่องวุ่นๆนะครับวัยรุ่น มาดิ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Enemy bloodbath. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหเยอะจัดเลยว่ะ
Your tower has been destroyed.
ยืนให้ไม่ไหวแล้ว เอาสะท้อนก่อนเลย
An enemy has been defeated.
โหแล้วกลางโดนอีกอะ
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แม่ข้าจะดูบ้า คลั่ง
Your tower has been destroyed.
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ปลาไหลก็ตัวไหลป้อมด้วย
หลีกไป
เรากันไหนดีวะเนี่ย
ข้าเพิ่งจะอุ่นเครื่อง
เขาน่าจะตายได้อยู่นะ
Enemy dominating.
เรายืนไม่ไหววะ ทำไม damage เขาไม่ลดเลยวะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหเลือด เออ
Double kill. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอยดิ คิวกดมา
ทุย อย่ามาแย้มกับกระทิง
เมจก็มีตัดเลือดแล้วนะ ยังไงวะเนี่ยเรา โหแม่ง มีดาบอึดแล้วด้วยยังไง
โจมตี
เซอร์ฟิสกับกิวกอดไม่ไหวนะ
คิวก่อน
แล้วกาลีเดินงั้น เคลียร์คีมันก่อนไหม
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
แล้วพี่ไม่ไปทำเลนแล้วครับพี่มากลางไหม
ได้เวลา หมดขยี้
ต่อเลือดไปก่อนนะ
พุ่มไม้ด้วย
ยังไงให้เขาโลไว้ก่อนนะ
ถอย
จะได้เล่นยากนะ
Your team has destroyed a tower.
ระวังเขาของข้าให้ดี
An ally has been defeated.
โอ้โห
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ไม่ไหวเหรอวะ
An enemy has been defeated.
เออ เอาแม่งดิ
Double kill.
ดูอินยังไงวะเนี่ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สุดติ่งกระดิ่งแมว
เลนมังกร ระวังด้วย
Your team has destroyed a tower.
เซลฟี่กับปลาไหลโอ้โหต้องหนีอย่างเดียวนะ เฮ้ยตะคีบเราเข้าป้อมบนแล้ว
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
เปิดไหวแล้วเพื่อน
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
โจมตีนะ
น่าจะทันอยู่
Dark Slayer
โอเคแล้วเราได้ป้อมล่างมาฟรีๆเลยว่ะ
กระทิง
Ultimate.
ไหวอยู่เพื่อนเชื่อดิเออ
Shut down.
ดันเลย
ข้าต้องการที่จะระบายความ
Your team has destroyed a tower.
พิโรธของข้า
มีล้าง
Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมดิ เออ
Your team has destroyed a tower.
ตีก็ไม่มี
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
เคสวยเพื่อนโอ้โห รอดไปได้ไงวะเนี่ยไฟตั้งแต่ต้นเกมจนท้ายเกมเลยโอ้
Victory!
จะเดือดไปไหนอ่ะ คือโอ้จดจ่อจัดเลยอ่ะ โอเคแล้วก็ชนะมาอีกดาวนึงแล้ว กาลี MVP ครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อนกันไปด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้อมูลกันดีกว่าว่าใครทำเป็นยังไงบ้าง ก็ของก็มีประมาณนี้เลย โอเคกาลีก็ทำ damage ไปจัดจ้านนะครับ 30% เลยเรา 16% ป่าก็ 22% เอ้ยป่า 18% เองนี่หว่า สกอร์ก็สวยกันทุกคนครับ โอเคก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิป rov Toro Support ครับ อันนี้เราก็มาเป็นสายแทงล้วนไปเลยนะครับ ส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยเล่นฟิกนะไม่ค่อยถนัดนะ เอา execute ไปช่วยดีกว่า แต่ก็ไม่ค่อยได้ลาดเลยกดลาดไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเล่นตัวอะไรกันต่อ โอเคครับ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?